สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับฟังก์ชัน A I Document Search A I Document Search ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้เอเจนต์ของเราสามารถอ่านเอกสารและทำความเข้าใจเนื้อหา เพื่อใช้ตอบคำถามของผู้ใช้ค่ะ โดยข้อมูลที่ตอบกลับได้จะต้องอ้างอิงจากเอกสารที่เราอัปโหลดเข้าไปเท่านั้น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เข้าไปที่เมนู Document Search แล้วกดปุ่ม Add เพื่อสร้าง A I Document Search ใหม่ขึ้นมาค่ะ เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างให้ใส่รายละเอียด โดยจะประกอบด้วยชื่อของ Document Search ปุ่ม Browse สำหรับดึงเอกสารที่ต้องการ โดยไฟล์ที่รองรับจะมีด้วยกัน P D F T X T C S V X L S และ X L S X ค่ะ ซึ่งสามารถอัปโหลดได้สูงสุด สี่ ไฟล์และขนาดรวมกันต้องไม่เกิน สิบ เมกะไบต์ในตัวอย่างนี้เราจะอัปโหลดไฟล์เกี่ยวกับระบบสุริยะจำนวน สอง ไฟล์นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กด Save ระบบจะทำการอัปโหลดไฟล์สักครู่ค่ะ หลังจากอัปโหลดเสร็จ เราจะลองทดสอบกันว่า A I Document Search ทำงานได้จริงหรือไม่ โดยเราจะใช้ Intent มาช่วยในการทดสอบค่ะ จุดเด่นของ A I Document Search คือสามารถตอบคำถามได้หลายภาษาไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาเดียวกับไฟล์ต้นฉบับนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแนะนำ A I Document Search ในวันนี้ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ